สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามีสินเชื่อดีๆ มาแนะนำอีกหนึ่งสินเชื่อนะครับ สินเชื่อตัวนี้ถ้าต้องการเงินด่วน รถโฉนด ช่วยคุณได้ ไม่ต้องโอนเล่ม รถยังมีขับ วงเงินเป็นแสน ฉุกเฉินเมื่อไหร่ กู้ได้ทันที จะเป็นสินเชื่ออะไร น่าจะถูกใจใครหลายๆคนแน่ๆ เพราะเขาให้วงเงินค่อนข้างสูง แถมยังมีสาขาใกล้บ้าน ใครที่มองหาสินเชื่อดีๆ เรามีแนะนำนะครับ กับผมช่องตั้ม1414 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดสินเชื่อดีๆในคลิปต่อไปนะครับ สินเชื่อที่ว่านี้เขาให้วงเงินค่อนข้างสูงนะครับ อนุมัติสูงสุด 500,000 บาท ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ผ่อนสูงสุด 60 งวดกันไปเลย แถมยังมีสาขาใกล้บ้านอีกเพียบ พร้อมให้บริการกว่า 800 สาขา สินเชื่อตัวนี้ชื่อว่าเงินเทอร์โบ อนุมัติไวสมชื่อแน่นอนกับสินเชื่อตัวนี้ เขาเปิดทุกวันยันค่ำ เอกสารน้อย ไม่ต้องมีคนค้ำ ไม่เช็คเครดิตบูโรอีกด้วย สามารถเข้าไปขอกู้สินเชื่อกันได้เลยครับ เขามีสินเชื่อให้จำนำโฉนดนะครับเพื่อนๆ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 0.68% ต่อเดือน รายละเอียดลองสอบถามพนักงานที่สาขาดูนะครับ ยิ่งสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเขามีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดนะครับ เขาจะมีแจ้งเตือนทางแอปพลิเคชัน สินเชื่อเงินเทอร์โบ เขามีให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อจำนำโฉนด มาดูทางด้านดอกเบี้ยกันนะครับ สินเชื่อมอเตอร์ไซค์ให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท ดอกเบี้ย 0.68% ผ่อนชำระสูงสุด 36 เดือน สินเชื่อรถยนต์ให้วงเงินสูงสุด 500,000 บาท ดอกเบี้ย 0.68% ผ่อนชำระสูงสุด 60 เดือน สำหรับเงื่อนไขของผู้กู้นะครับ อายุ 20 ปี ถึง 70 ปี เป็นเจ้าของหลักประกัน หลักประกันปลอดภาระหนี้ เงื่อนไขหลักประกัน รถจักรยานยนต์และรถยนต์ รถจักรยานยนต์อายุรถสูงสุด 20 ปี รถยนต์อายุรถสูงสุด 25 ปี ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.68% ปิดสด ลดดอกเบี้ย 100% หลักฐานในการสมัคร 1. บัตรประชาชนตัวจริง 2. ทะเบียนบ้านตัวจริง 3. เล่มทะเบียนรถตัวจริง 4. หน้าสมุดบัญชี 5. รถที่ต้องการนำมาทำสินเชื่อ ส่วนทางด้านโฉนดที่ดินบ้านอาคารห้องชุด รับโฉนดที่ดินบ้านคอนโดนะครับเพื่อนๆ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 0.68% ปลอดภาระหนี้ กู้ได้ทันที เลิกผ่อนได้สูงสุด 72 งวด เอกสารในการสมัคร บัตรประชาชนตัวจริง ทะเบียนบ้านตัวจริง โฉนดตัวจริง ใบประเมินราคาที่ดิน หน้าสมุดบัญชี ใบปลอดหนี้ ค่าส่วนกลาง เตรียมเอกสารมาให้ครบนะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็ไปที่สาขาเงินเทอร์โบได้เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับ กับสินเชื่อตัวนี้น่าสนใจไหมครับ กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำสินเชื่อดีๆ ให้อีกครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องตั้ม1414ด้วยนะครับ สวัสดีครับ